พีระพันธุ์กำลังจะทำให้ อุ๊งอิ๊ง พัง อดีตคนรวมไทยสร้างชาติถือยื่นขอให้ปลด อิ๊ง บอก ทักษิณ ป่วยจริงถึงขั้นผ่าตัดพอพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหมอวรงค์บอกถ้าผ่าตัดได้แสดงว่าไม่ป่วยวิกฤต ข่าวปนคนคนปนข่าว พีระพันธุ์กำลังจะทำให้ อุ๊งอิ๊ง พัง อดีตคนรวมไทยสร้างชาติถือยื่นขอให้ปลด ตอนนี้มีคำถามถึง อุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะยอมพังเพราะ พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกและรัฐมนตรีว่าการพลังงานอย่างนั้นหรือ เนื่องเพราะรัฐมนตรีที่สื่อให้ฉายา พีระพัง นั้นกลายเป็นตำบลกระสุนตกของคณะรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊ง ที่มีประเด็นปัญหาเข้ามาต่อเนื่อง ทั้งกรณีใช้อำนาจหน้าที่ไปก้าวก่ายงานจัดซื้อจัดจ้างของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือ กฟผ.ต่อด้วยเรื่องถุงยังชีพที่ต้องบอกว่าใช้ของที่ไม่ใช่ของตัวเองเพื่อประโยชน์ของตนเองอันเป็นการกระทำฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงกระทำขัดต่อผลประโยชน์ทับซ้อนงานนี้เรื่องไปไกลถึง ปปช.จากนั้นก็มีเรื่องเกี่ยวพันกับหุ้นสามบริษัทที่สถานะปัจจุบันยังเป็นกรรมการอยู่ก็ปูดขึ้นมา กระทั่งวันก่อนนักร้องมือไม่ธรรมดาเรืองไกรลีกิจวัฒนะยื่นเรื่องให้กกต.ตรวจสอบเพื่อจะนำไปสู่การพิจารณาว่าความเป็นรัฐมนตรีของพีระพันธุ์มีอันสิ้นสุดจากเหตุนี้ หรือไม่ ต่อกันรัวๆก็มีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้ก็ปรากฏกลุ่มบุคคลนำโดยว่าที่ร้อยเอกไตรภพนครชัยกุลอดีตหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินายอาทิตย์ตั้งธรรมอดีตกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาตินายอำรันเจเลาะสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและประธานสาขาพรรครวมไทยสร้างชาติอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเดินทางมาเพื่อยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีขอให้นายกรัฐมนตรีปลดพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีว่าการพลังงาน หนังสือดังกล่าวระบุว่าตามที่ปรากฏข้อมูลที่ยืนยันแน่ชัดว่าพีระพันธุ์ถูกกล่าวหากรณีแจกถุงยังชีพถือครองหุ้นและเป็นกรรมการบริษัทดังกล่าว เหล่าบรรดาอดีตคนพรรคเดียวกันกับพีระพันธุ์จึงขอให้แพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรีปรับพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการพลังงาน โดยใช้ช่องทางตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อให้พ้นจากรัฐมนตรีเฉพาะรายมิให้กระทบถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหากปล่อยไว้เช่นนี้อาจกระทบต่อรัฐมนตรีทั้งคณะเพราะความปรากฏแล้วว่าพีระพันธุ์มีการกระทำฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด รัฐมนตรีต้องไม่เป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทหรือไม่คงไว้ซึ่งความเป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทต่อไปตามจำนวนที่กฎหมายบัญญัติและต้องไม่เป็นลูกจ้างของบุคคลใด ประเด็นทั้งหลายทั้งแหล่ไม่ใช่เรื่องวิบากกรรมของพีระพันธุ์ แต่อย่างใด และไม่ใช่เรื่องของการกลั่นแกล้งหรือใส่ร้ายตามที่ ไอ โอ เอฟ ซี ของพี่ตุ๋ยพยายามตอบโต้ ข้อกล่าวหาใช่มาจากการกระทำของตัวเองหรือไม่ ทีมงานและคนใกล้ชิดของพีระพันธุ์แทนที่จะหลับหูหลับตาเถียงข้างๆคูคูควรต้องเตือนสติพีระพันธุ์ให้รีบๆตอบคำถามสังคมมากกว่า หากไม่มีมูลหรือเอกสารหลักฐานของกระทรวงพาณิชย์เป็นที่ประจักษ์เรื่องราวก็จะไม่มาถึงจุดนี้ใช่หรือไม่ ต่อให้เกณฑ์ด้อมและจัดทวยโอมาถล่มฝ่ายตรงข้ามก็ไร้ผลเพราะต้องไม่ว่าความจริงมีหนึ่งเดียวเสมอ อิงบอกทักษิณป่วยจริงถึงขั้นผ่าตัดพอพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหมอวรงค์บอกถ้าผ่าตัดได้แสดงว่าไม่ป่วยวิกฤต พรุ่งนี้แล้ว แปด พฤษภาคมที่ประชุมแพทยสภาจะมีการพิจารณาผลการสอบสวนของคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจสอบสวนจริยธรรมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและรบราชทัณฑ์ที่มีสเกียรติคุณนพอมรลีลารัศมีกรรมการแพทยสภาเป็นประธานกรณีการรักษาตัวทักษิณชินวัตรที่ชั้น สิบสี่ ว่าป่วยจริงป่วยวิกฤตหรือ ป่วยทิพย์ มีข่าวหลุดออกมาว่าผลสอบของคณะอนุกรรมการได้เสนอให้สั่งพักใบอนุญาตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจสองคนและสอบเพิ่มเติมอีกห้าคนทั้งแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและรบราชทัณฑ์ และยังให้จับตาว่าเมื่อที่ประชุมใหญ่แพทยสภามีมติออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะต้องนำเสนอต่อสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภาที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมศักดิ์เทพสุทินเป็นสภานายกพิเศษว่าจะเห็นด้วยหรือเห็นแย้งกับมติดังกล่าว ถ้าเห็นแย้งก็ต้องส่งเรื่องกลับไปยังคณะกรรมการแพทยสภาเพื่อลงความเห็นใหม่กันอีกครั้งหากที่ประชุมแพทยสภาลงมติสองในสามยืนยันมติเดิมจึงจะมีผลแต่ถ้าเสียงไม่ถึงสองในสามก็ให้ยึดตามความเห็นของสภานายกพิเศษ เรื่องนี้นายกอิงแพทองธารชินวัตรให้สัมภาษณ์โดยมีบรรดารัฐมนตรีโวเปอร์ยืนหน้าเครียดกันเป็นแถว นายกอิงที่สังคมเชื่อว่าเธอรู้ดีกว่าใครว่าทักษิณป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าป่วยจริงและมีการผ่าตัดด้วยแต่พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ ส่วนที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนทักษิณและผู้เกี่ยวข้องเรื่องขังจริงหรือขังทิพย์ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ซึ่งสังคมมองว่าเป็นการล้มดีลการจัดตั้งรัฐบาลนั้นอิงบอกว่าคิดเยอะมากไปและวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ทักษิณก็จะเอาหลักฐานไปยืนยัน ทุกวันนี้คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วเวลานี้เจ็บป่วยอะไรจะเห็นได้ชัดว่าหายช้ากว่าปกติแต่ไม่เป็นไรเพราะครอบครัวและส่วนตัวก็ผ่านเรื่องต่างๆมามากมายสิ่งที่ทำได้คือต้องเข้มแข็งดูแลสุขภาพใจของเราทำใจให้เบิกบานสดใสไว้มีความโกรธหรือเกลียดชังอะไรมากมายก็ไม่ดีกับตัวเราเอง ปากบอกเบิกบานสดใสไม่โกรธไม่เกลียดแต่หัวคิ้วขมวดขนคิ้วแทบจะพันกัน ส่วนสมศักดิ์เทพสุทินที่ถูกจับตาว่าจะเป็นผู้ชี้นกชี้ไม้ในขั้นตอนสุดท้ายก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าแพทยสภายังไม่ได้ประชุมเลยไม่รู้สื่อไปเอาข้อมูลจากที่ไหนมาว่าจะมีแพทย์สองคนโดนพักใบอนุญาตแล้วยังบอกว่าตนเองจะไปยับยั้งอีกคาดเดากันเองทั้งนั้น สมศักดิ์ยอมรับว่าในฐานะสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภามีอำนาจในการยับยั้งหรือเห็นชอบรายงานการประชุมของแพทยสภาตามปกติคือเมื่อผลออกมาแล้วตามกฎหมายก็ต้องส่งมาให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบแต่ตนเองไม่ได้คิดอะไรไว้ล่วงหน้าและไม่สามารถโน้มน้าวหรือทำให้ใครเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบได้ เพราะคณะกรรมการส่วนใหญ่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสอง ท่านและเป็นสัดส่วนของแพทย์ในมหาวิทยาลัยรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์เป็นองค์ประกอบด้วยตนเองคงไม่สามารถไปล็อบบี้ใครได้ แต่ในฐานะรัฐมนตรีต้องดูให้เรียบร้อยมิฉะนั้นจะถูกมองว่าปล่อยปละละเลยก็จะเป็นประเด็นตามมาอีก ด้านหอหีบมพลเราควายทันทคาตเดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีก็ได้ออกมาสอนวิชาแพทย์ให้กับนายกอิงว่าอย่างไหนเรียกว่าป่วยวิกฤตอย่างไหนป่วยไม่วิกฤต อุ๊งอิ๊งค์บอกว่าพ่อป่วยจริงผ่าตัดด้วยคำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำว่าไม่ได้ป่วยวิกฤตเพราะผ่าตัดได้ควรกลับไปรักษาที่รพราชทัณฑ์ ก็ไม่รู้ว่าคำพูดของนายกอิงจะถูกเปรียบเป็นคำพูดที่ออกจากปากปลาหมอหรือไม่ เบื้องต้นมารอดูกันว่ามติแพทยสภาจะออกมาอย่างไรจะมีการชูใบแดงแจ้งโทษหมอโรงพยาบาลตำรวจและรพราชทัณฑ์ หรือไม่